ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ มาตามหาผลไม้ป่าสุดแปลก เขาเจ้าซาเขาเจ้าลือว่า มันแซ่บมันนัว มันเป็นตากิน เพิ่นบอกว่ามันสิหล่นอยู่นำดิน มันเป็นต้นว่าซั่น บ่แม่นนี่อยู่บ่พี่น้อง เลิกเข้ามาเลิกคักแท้เด้นี่ อยู่แถวภูแผงม้าเด้อครับเด้อ คันหล่นก็สิหล่นอยู่แถวนี้ตั๊ว เฮ้ย มันแปลก เขาว่าคนบ่ค่อยฮู้จักว่าซั่น บ่าวมีบ่ฮู้จักเลยแหละ เฮ้ย นี่อีกหน่วยหนึ่งพี่น้อง เอ้า มันคือจั่งหัวมันนี่แหม หุ้ย นี่อีกหน่วยหนึ่งอะ เอ้า นี่ก็แม่นพี่น้อง เอ้า คือจั่งบักพอกแท้ นี่ก็แม่น นี่ก็แม่นพี่น้อง ผู้ใดเคยพ้อ ผู้ใดเคยกิน บอกบ่าวมีมา กินได้บ่ แต่ว่าสไตล์บ่าวมีได้บ่ได้ก็ต้องกินน่ะ เอาดีบ่วะ บ่มีกลิ่น กลิ่นบ่มีเลย ย้านเด้พี่น้อง เอาวะ มาลุย วะ ส้ม ส้มออกหวานหน่อยๆ คือบักเดื่อนี่พี่น้อง คือบักเดื่อ นี่คือบักเดื่อแฮง สาธุ อย่าผู้ข้าตายเด้อ ลึดแล้วดินี่ ทางในมัน โคตรแปลกอะพี่น้อง ผู้ใดฮู้บอกนี่นะครับเด้อ ว่าบักอีหยังมันกินได้บ่ ผู้ใดฮู้บอกนี่เด้อว่ามันกินได้บ่ บักอีหยังนี่ นี่ นี่หน่วยหนึ่ง มากินเบิ่ง เจอกัน คันบ่าวมีบ่ได้เฮ็ดคลิปอีกอะ แปลว่าบ่าวมีแย่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ไปก่อนพี่น้องผม จวด บักอีหยังวะ ไทบ้านก็บ่บอกพร้อมว่ามันซื่ออีหยัง บ่าวมีบ่ฮู้นะ นี่ เฮ้ย